สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ ถัง เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันขนาด สองร้อย ลิตร นะครับ สองร้อย ลิตร ถังทำจากถังน้ำหวานนะครับ สะสะอาดปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ถังน้ำมันที่ไปปิ้งแล้วระเบิดกันที่ที่ในคลิปนะครับ เราเป็นถังน้ำหวาน เพราะฉะนั้นจะไม่มี วัตถุไวไฟตรงนั้นเลยนะครับ เวลาปิ้งเนี่ยเราจะ ปิ้งอาหารด้านบนสองชั้นนะครับ ส่วนด้านข้างจะสำหรับไว้วางถ่าน เร่งหรี่ด้านข้างจะมีรายละเอียดนะครับ เร่งหรี่ได้นะครับ แล้วก็เวลาปิ้งเนี่ยเราไม่ต้องพลิกกลับอะไรเลยนะครับ เพียงแต่อบปิดลงมาก็จะสุกเสมอกันนะครับ แล้วก็ไม่มีควัน ไปรบกวนคนข้างเคียงนะครับ ไม่ต้องฟ้องร้องกันนะครับ แล้วคนปิ้งก็สุขภาพดีด้วยนะครับ ชมคลิปรายละเอียดแล้วนะครับ สนใจก็โทรเข้ามา สั่งซื้อได้ครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตำบลโคกขาม ก็ได้สั่ง เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับ ขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ ด้านในนี่นะครับจะมีที่ปิ้งสองชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่างนะครับ สามารถปิ้งอาหารได้ถึงสองชั้นนะครับ กรณีที่ว่าทำไมไม่มีควันนะครับ ลักษณะเตา ถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับ เราจะเอา ที่ปิ้งนะครับใส่ถ่านเนี่ยไว้ด้านข้างสองข้างซ้ายขวานะครับ ส่วนรังถ่านเนี่ยเราจะทำจากเหล็กหนาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทนความร้อนและก็ได้อยู่ได้นานนะครับ เอาไว้สองข้างนี้นะครับ ใส่อาหารแล้วก็ปิด ปิดฝาลงนะครับ กึ่งอบนะครับ ตัวนี้จะไม่มีควัน เพราะว่าเวลา อาหารที่มีมันเยอะๆนะครับ ก็จะ หยดไปตรงกลางนะครับ โดยชั้นล่างนี่เราจะมี ท่อนะครับ แล้วก็ที่แขวน นะนะครับ เป็นท่อรองน้ำมัน ก็แล้วมันน้ำมันลงมานะครับ ก็จะลงตามรางนี้นะครับ แล้วก็ลงในที่เราหาภาชนะรองไว้นะครับ ส่วนขา จะมี ถอดออกได้นะครับเป็น อาขาสามารถเอาเก็บ ในตัวเตาได้หรือถ้าเกิดจะวางให้เตี้ยลงก็ถอดขาออกได้นะครับส่วน ด้านข้างนี่นะครับจะมีที่เปิดรับอากาศสองด้านซ้ายขวากรณีที่ว่าคุณลูกค้าจะเร่งไฟนะครับ เร่งไฟให้อากาศเข้าเยอะๆนะครับไฟก็จะแรงขึ้น กรณีว่า เราจะ อุ่นนิดหน่อยไม่ต้องเร่งไฟเราก็ปิดอากาศนี้เข้าปิดสองข้างนะครับปิดอากาศก็จะไม่เข้านะครับเพราะว่าเวลาเราปิ้งเนี่ยนะครับเราก็ต้องปิดฝาอยู่ดีนะครับครอบฝาลงมานะครับไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับอะไรนะครับถึงเวลาก็จะสุกทั่วเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ดีนะครับถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับด้านในสะอาดนะครับและก็ปลอดภัยนะครับ สำสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศแล้วครับเราก็มีถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับแบบใช้แก๊สและใช้ถ่านก็ได้นะครับอันนี้เป็นระบบแบบแขวนนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งให้ลูกค้าที่สมุทรสาครนะครับ